สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูน้อย ออร์คิด by เจสสิก้านะจ๊ะ ช่วงนี้ก็จะพบกันบ่อย กล้วยไม้บานแบบว่าอลังการมาสักพักวันนี้เราก็จะพามาชมกล้วยไม้หายากชนิดหนึ่ง แล้วก็ดอกใหญ่สวยงาม สวยอ่ะจริงๆคือพูดเลยว่าสวย เห็นไหมข้างหลังอ่ะลมพัดมาก็พิวๆปิวๆอยู่เนี่ยข้างหลังข้างหลัง เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่ามันคืออะไรนะจ๊ะเดี๋ยวเทียบภาพกล้องหน้าก่อน ไม่หอม แอปไปเฉยว่ามันเหมือนจะหอมอ่ะโอเคนี่คือตัวนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตัวอะไรชื่ออะไร เราเริ่มจากโคนต้นก่อน ลำต้นเขาก็จะเป็นหัวอยู่ผิวดินใต้ดินนะคะ เครื่องปลูกเขาก็ใช้เป็นมะพร้าว ถ่านทุบ ใบก้ามปู พวกนี้นะคะ เป็นเครื่องปลูกที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่แฉะไม่แน่น โล่งๆโปร่งๆหน่อยแบบนี้นะคะนี่หัวเขาก็อวบๆใหญ่ๆเลย ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้ใบเขาก็จะในใหญ่ๆนี่ใบใหญ่เป็นร่องๆนะคะ เอาเพราะว่าตามตรงแล้วก็บางทีก็ถ้าคนไม่ได้ศึกษาหรือว่าคนไม่ได้เรียนไม่สนใจกล้วยไม้ลึกๆก็อาจจะว่าไม่มันไม่ใช่กล้วยไม้หรอกอะไรอย่างงี้มันเหมือนพวกว่าน อ่ะนี่ หัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ก้านเขาก็ดอกยาวๆนี่เรามาดูดอกเลยนี่ ครับมุมกว้างกันดีกว่า นี่ตัวนี้มีชื่อเรียกว่าเอื้องพร้าวนะคะเอื้องพร้าว เอื้องพร้าว ส่วนชื่อวิทยาศาสตร์นั้นค่อยว่ากันเดี๋ยวแปะไว้หน้าคลิปเพราะว่ามันยากและอ่านไม่ค่อยถูกกลัวเลขผิด เอื้องพร้าวเป็นกล้วยไม้ที่มีถิ่นการกระจายพันธุ์อยู่ที่เอเชียนะคะ พวกภูมิภาคอินโดจีนจนถึงหมู่เกาะแปซิฟิกแล้วก็ออสเตรเลียนะคะ นี่ เอื้องพร้าวเป็นกล้วยไม้ดินที่มีดอกใหญ่ สีสันสวยงามนะคะ นี่ แต่ว่าต้นนี้มันความน่าลงถ่ายยากนิดนึง กลีบปากเขาก็จะสีแดงๆนะคะแบบนี้ นี่ ส่วนกลีบเลี้ยงกลีบดอกเขาก็จะแบบว่าน้ำตาล ข้างหลังก็จะเป็นสีขาวข้างหน้าก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ดอกทรงคว่ำลงงงมากแต่ว่าบางต้นก็จะแบบว่าไม่คว่ำนะ มันมีอีกต้นหนึ่งที่อยู่ข้างในแต่ว่าขี้เกียจยกมามันยาวมันมีอยู่สองต้น นี่ ดูมุมกว้างๆเขานิดนึง เป็นกล้วยไม้ดินที่มีดอกขนาดใหญ่นะคะ อันนี้ดูจากกระถาง นี่ช่อเขา เอื้องพร้าวนี่ก็ถ้าเลี้ยงแบบสมบูรณ์จัดๆก็อาจจะถึงต้นอาจจะสูงได้ถึงเมตรเลยนะคะ ไม่ถึง1 เมตร ดอกใกล้ๆทรงดอกเขาก็จะคว่ำลงนะคะมันไม่ค่อยเชิดขึ้นแต่ว่าดอกนี้ดีหน่อยเชิดขึ้นนิดนึง อันนี้ก็คว่ำกลีบคว่ำด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากลีบเขาหนัก หนักค่ะเขาก็เลยเป็นทรงคว่ำลง นี่ เอื้องพร้าวก็จะออกดอกช่วงหน้าร้อนนะคะช่วงหน้าร้อนแบบนี้เลย เชื่อว่าหลายๆท่านผมว่าต้องชอบแน่เพราะว่าดอกมันสวยจริงๆดอกมันสวย ดอกสวยน่ารักจริงๆนะคะ แล้วก็หาไม่ค่อยได้ด้วย งงมากเลยกลีบดอกมันคว่ำ เนี่ยอะเนี่ยถ้าดอกบานๆหงายขึ้นอ่ะมันจะสวยงามมากเลยนะ ดูสิเห็นไหม แต่มันคว่ำลง นี่ เนี่ยน่ารักจริงๆโอเคถ้ายังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ได้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้าไม่มีขายแล้วจ้าตอนนี้